อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ บ้านโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง พบกันที่นี่ทุกๆเช้าทุกๆวัน <laughs> เจนเจนมาแล้ว <laughs> เจนเจนรอหลวงปู่โอ้ยวิ่งมาอย่างเร็ว วิ่งมาอย่างเร็วเลยวิ่งมาอย่างเร็วเลย เอาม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 าเร็ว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 โอ้ยดีใจดีใจไม่ใส่เสื้อลูกไม่หนาวแล้ว หนาวไหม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  ไม่หนาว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  เย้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 ดีใจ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  ไปเดิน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 ไปเดินก็เดินละ รู้ภาษาละ วันนี้ออกมาบิณฑบาตเช้าก็ เจอกันทั้งเจนเจนเนี่ย เจนเจนตัวเดียว ก็คงจะ ไม่ถ่ายเยอะนะวันนี้เนาะเพราะเดี๋ยวมีภารกิจต้องไป ก็ ต้องรีบกลับถึงวัดก่อน 7:30 7:30จะเดินทางแล้วไป คุมสอบนักเรียนสอบ ธรรมศึกษานะ โรงเรียนทั้งอำเภอแจ้ห่มมาสอบที่เดียวกันหมด ก็ต้อง ให้พระไปคุมสอบ ธรรมศึกษา ธรรมศึกษาตรีโทเอก มีนักศึกษามาสอบหลายร้อยคนนักเรียนสอบ ก็เดี๋ยวออกมาเดี๋ยว ให้อาหารน้องเจนเจนน้องบุญหลวง แล้วก็กลับ ซื้ออาหารไปฉัน แล้วก็กลับถึงวัดให้อาหารน้องเหมียว แล้วก็ เดินทางนะ ก็แจ้งในคลิปนี้ไว้ก่อนนะ อาจารย์เห็นคลิปนี้ นิดนึง แล้วก็อาจจะต้องเห็นน้องเหมียวนิดนึงพอ รีบไปก็ต้องรีบให้อาหารน้องเหมียวก็จะไม่ได้ถ่ายยาวๆนะ วันนี้ยังไม่มีเวลาพอที่จะให้อาหาร ให้ยาเจ้าขาวนะ มีเจ้าขาวมารอด้านหน้าแล้ว เพราะเวลาน้อย ต้องรีบเดินทางไป ต้องพรุ่งนี้กันเนาะเจ้าขาว เดี๋ยวกินหาลูกกินแล้ว กินหารสชาติใหม่ ครัวหารสชาติใหม่มาให้กินลูก กินหากินก่อนนะ คุณลงมาเร็ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว กินหาได้เดี๋ยวกูไปแล้วนะเลย เล่นกันเล่นกันกินกันกินกินหานั่นโน่นโน่นโน่น นี่ มันจะห่วงเล่นกินก่อนเร็วๆ บุญหลวง กินอาหารนะลูกนะ ครูไปละ ไม่มีเวลาน้อย มีเวลาน้อย มีเวลาจำกัด เดี๋ยวรีบไปแล้วนะ ตั้งใจกินแล้วนะ เราขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเนาะ ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว น้องหมา น้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะส่งอาหารของกินของใช้ รวมทั้งหยูกยาวิทยาภัณฑ์ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำครอบครัวทุกคนทุกท่าน ขอความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง